อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ริโอ เฟอร์ดินานด์ ตำนานนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่า อาร์เซนอล ทีมคู่ปรับสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะทำผลงานได้ดีกว่าทีมเก่าของตนในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ตามการรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ทีมปีศาจแดงแต่งตั้งเอริก เทนฮากเข้ามาคุมทีมเมื่อช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ด้วยการจบเพียงอันดับ 6 ของตาราง ตามหลังทีมของมิเกล อาร์เตต้าที่ได้อันดับ 5-11 คะแนน โดยทั้งคู่พลาดการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เพียงสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ด้วยการพัฒนาที่ต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้ว และการเสริมทัพที่น่าสนใจ ทำให้เฟอร์ดินานด์มองว่าอาร์เซนอลจะสามารถจบอันดับเหนือกว่าแมนยูไนเต็ดในซีซั่นใหม่นี้ได้อีกครั้ง เราได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเราได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่นำเอาแนวคิดของเขาไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งในความรู้สึกนี้เรายังตามหลังพวกเขาอยู่ ซึ่งทั้งสองทีมกำลังอยู่ในช่วงของการดิ้นรนอย่างหนัก ผมกำลังพูดถึงในแง่ของจุดที่เรากำลังยืนอยู่ในตอนนี้ เราทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ผมคิดว่าอาร์เตต้าเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ เมื่อดูจากสิ่งที่พวกเขาทำ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง คือนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ เป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญ และเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสร แต่เมื่อเขาไม่มีความสุขกับบางอย่างที่สโมสร เขาจึงตัดสินใจเด็ดขาดออกไป คุณไม่เหมาะกับทีมของผม ถ้าหากว่าอาร์เตต้าสามารถทำแบบนั้นกับนักเตะที่เก่งที่สุด ซึ่งมีค่าเหนื่อยที่แพงที่สุดได้ คุณต้องยึดมั่นในตัวเขา ต้องเชื่อมั่นในการทำงานของเขา ตอนนี้พวกเขาทุ่มเงินซื้อนักเตะเข้ามาใหม่ ได้ทั้งเคซุสและอีกหลายๆคน คุณต้องให้ความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำ อาร์เซนอลจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าในช่วงเริ่มต้นและเมื่อจบซีซั่น เฟอร์ดินานด์กล่าว อารอน แรมเดล นายทวารอาร์เซนอลตั้งเป้าโชว์ฟอร์มสุดยอด เพื่อเป้าหมายมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้าย นายด่านวัย 24 ปี ยึดมือหนึ่งในทีมอาร์เซนอลได้เรียบร้อยแล้ว หลังโชว์ฟอร์มได้ดีในฤดูกาลที่ผ่านมา จนทำให้แบเรโน่ตัดสินใจย้ายทีมไปเรียบร้อย โดยเขาทำไปทั้งสิ้น 13 คลีนชีท และก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มาแล้วทั้งสิ้น 3 นัดด้วยกัน แต่เขาก็ยังมองว่าเขาต้องการมากกว่านี้ ตอนนี้ผมอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้เร็วมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการแข่งขันในตำแหน่งนี้ ซึ่งมีทั้งพิกฟอร์ด จอห์นสตัน แฮนเดอร์สัน และโป๊ป ซึ่งแน่นอนรวมถึงตัวผมด้วย รวมถึงอีกหลายคนที่ต้องแย่งตำแหน่งกัน มีนายทวาร 5-6 คนที่ต้องการไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย และต้องการไปในฐานะตัวจริง เป้าหมายของผมคือการรักษาตำแหน่งของตัวเองและก้าวไปให้ถึง ผมยังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์ให้แกเรธ เซาธ์เกตเห็น ยังมีอะไรอีกหลายอย่างต้องทำงานหนักต่อไป ฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้าย จะแข่งขันกันในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคม 2022 ที่จะถึงนี้ เดวิด ออนสตีนจาก The Atlantic มีการเปิดเผยรายละเอียดสัญญามูลค่ารวม 8 ล้านปอนด์ของเบเลโน ในการย้ายจากอาร์เซนอลไปร่วมงานกับฟูแล่มทีมดังจากพรีเมียร์ลีกว่าที่จริงแล้วพวกเขาจ่ายเงินจริงในเวลานี้เพียงแค่ 3 ล้านปอนด์เท่านั้น นายทวารเยอรมันวัย 30 เหลือสัญญากับทีมเพียงแค่1ฤดูกาล และทำให้เขาเลือกจะย้ายทีมหลังการเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับอารอนแรมเดลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว และทีมมีการเซ็นสัญญากับแมตต์เทอร์เนอร์นายทวารอเมริกันเข้ามาเสริมทีมแล้วด้วย ทำให้สุดท้ายการย้ายทีมจึงเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม มีการเปิดเผยว่าค่าตัวรวมมูลค่า 8 ล้านปอนด์ของฟูแล่ม แท้จริงแล้วมีการการันตีตัวเลขจริงอยู่ที่ 3 ล้านปอนด์เท่านั้น ที่เหลือขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะและทีม โดยประกอบไปด้วย 4 ส่วนดังต่อไปนี้ 3 ล้านปอนด์จ่ายสดทันทีหลังการย้ายทีม 1 ล้านปอนด์ขึ้นอยู่กับการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกตามจำนวนนัดที่ตกลงกันไว้ 2 ล้านปอนด์หากฟูแล่มสามารถรอดตกชั้นได้อีกเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน เป็นหนึ่งดีลที่อาร์เซนอลจำใจปล่อยดีกว่าจะไม่ได้อะไรกลับมา และพวกเขามีการซื้อนายทวารอย่างแมตต์เทอร์เนอร์เข้ามาแย่งชิงตำแหน่งกับอารอนแรมเดลเรียบร้อย ทำให้เรโน่จำเป็นต้องไป ดีลแบบนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกหลายสโมสร เมื่อนักเตะอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้าย และสถานะของผู้เล่นไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทีมเดิม ตลาดการซื้อขายมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร หลังสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจทั้งโลกเช่นนี้ เชส ฟาเบกัสอดีตกองกลางตัวเก่งของอาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมากล่าวชื่นชมเอดู ผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสร ที่สามารถดึงนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาร่วมทีม จนทำให้อาร์เซนอลกลับมามีลุ้นสร้างความสำเร็จอีกครั้งตามรายงานจาก Sky Sports เดอะกันเนอร์ถือเป็นทีมที่เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาได้สองนักเตะชั้นนำอย่างกาเบรียล เคซุสและอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก ซึ่งอยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของแมนซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วมาร่วมทีมได้ รวมทั้งยังได้เพลย์เมคเกอร์อย่างฟาบิโอ เวล่าจาก FC ปอร์โตเข้ามาช่วยสร้างสรรค์เกมรุกในแดนกลางอีกราย ฟาเบกาสเชื่อว่าการได้แข้งระดับคุณภาพเช่นนี้จะช่วยให้อาร์เซนอลกลับมามีลุ้นประสบความสำเร็จอีกครั้ง และเขายังได้ชื่นชมการทำงานของ2คีย์แมนอย่างมิเกล อาร์เตต้าและโดยเฉพาะเอดูซึ่งทำหน้าที่ดูแลเรื่องการเสริมทัพให้กับทีม ผมคิดว่ามิเกล อาร์เตต้าทำผลงานได้ดี ส่วนเอดูก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เขาเป็นคนที่รู้เรื่องฟุตบอล และรู้ว่าการสร้างทีมฟุตบอลต้องทำอย่างไร คุณไม่สามารถทำมันได้ภายในวันเดียว และบางครั้งคุณก็อาจจะไม่ได้นักเตะที่ต้องการในตลาดซื้อขายด้วย บางทีพวกเขาอาจจะยังเด็กเกินไปที่จะลุ้นความสำเร็จ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าตอนนี้พวกเขาเติบโตขึ้นมาก นักเตะเหล่านี้ไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไป ผมมองเห็นทีมที่ไม่เหมือนเดิม พวกเขามีการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม และเติมเต็มในตำแหน่งที่ทีมกำลังมีปัญหา ผมกำลังเฝ้ารอฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง เพราะมันทำให้ผมตื่นเต้นมากๆ เชส ฟาเบกาสกล่าว มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เคยใช้ไอเดียเปิดเพลง You Will Never Walk Alone ซึ่งเป็นเพลงเชียร์ประจำของแฟนลิเวอร์พูลให้นักเตะอาร์เซนอลฟัง เพื่อหวังให้แข้งปืนใหญ่คุ้นชินกับบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์ก่อนจะออกไปเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2021 ซึ่งผลการแข่งขันในวันนั้นลิเวอร์พูลถล่มอาร์เซนอล 4-0 โดยได้ประตูจากซาดิโอ มาเน่ โรเบโต ฟิเมโน โมเมด ซาลาห์ และทาคุมิ มินามิโนะ เซดริก ซัวเรสเผยว่า แอนฟิลด์เป็นสนามที่มีชื่อเสียง การเล่นที่นั่นเป็นเรื่องยากเสมอ เรารู้ว่าแฟนลิเวอร์พูลจะช่วยทีมของพวกเขา ดังนั้นมิเกลจึงพยายามเตรียมมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และไอเดียของเขาคือการสร้างบรรยากาศขึ้นมา เรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากสารคดี All or Nothing Arsenal ของ Amazon Prime Video ซึ่งจะออกอากาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ โปรแกรมนัดแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของอาร์เซนอลคือการออกไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมนี้เวลา 2 นาฬิกามอนซ่า สโมสรน้องใหม่ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีใกล้ปิดการเจรจาคว้าตัวพาโบมารีกองหลังชาวสเปนของอาร์เซนอลมาเสริมแนวรับของพวกเขา มอนซ่าเพิ่งคว้าตั๋วเลื่อนชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดของอิตาลี และทางซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีประธานสโมสร ซึ่งเคยเป็นเจ้าของทีมดังอย่างเอซีมิลานมาก่อน ก็จะการเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง เพื่อโอกาสในการอยู่รอดในกัลโช่เซเรียอา ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าพวกเขาเตรียมแผนคว้าตัวพาโบมารีกองหลังวัย 29 ปีของอาร์เซนอลมาเสริมแนวรับ ซึ่งเจ้าตัวมีสัญญาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมจนถึงปี 4 พาโบมารีซึ่งจะอายุ 29 ในเดือนหน้า มีประสบการณ์ในการค้าแข้งที่อิตาลีแล้ว หลังถูกอูดิเนเซ่ยืมตัวมาใช้งานในครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเขาทำไป 2 ประตูจาก 15 นัดในเซเรียอา ก่อนหน้านี้มอนซาเพิ่งคว้ากองหลังอย่าง อันเดียรานอคเคีย ที่เพิ่งหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพแล้วเช่นกัน ชาลี ปาติโน่กองกลางพรสวรรค์ของอาร์เซนอลเตรียมออกไปหาประสบการณ์ลงสนามด้วยการเล่นแบบยืมตัวที่แบล็กพูล ระดับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตลอดฤดูกาลหน้า รายงานจากอาร์เซนอลยูธเวิลด์เพรสว่าผู้เล่นที่ได้โอกาสกับชุดซีเนียร์2นัดเมื่อฤดูกาลก่อน มีศักยภาพเกินกว่าที่จะเก็บไว้เล่นในทีมชุด U23 ทำให้มิเกล อาร์เตต้าหารือกับเอดูปาสคาจนได้ข้อสรุปว่าควรส่งไปเล่นในลีกรองเพื่อเสริมกระดูก แล้วทีมของไมเคิล แอปเปิลตันคงตอบโจทย์